สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายทุกๆคนครับ มามื้อนี้ในช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลิน ห้วย ผู้ใดเปิดเสียงพิณเสียงแคนอีกบาดนี้ เอ้า โอ้โห สวัสดีครับ ไอ้แซ็กกี้
สวัสดีครับ
ปาดโธ่
สวัสดีเด้อพี่น้อง ผู้มีรถมีแก่น ผู้มีงัวมีควายแก่ปอลงน้ำ
โอ้
ผู้มีชามมีถ้วยแล้วมีถ้วยมีแอ่ง ปลูกบักแตงบ่ล่ะ เจ้ารวยเข้าแน่บ่น้อ
โอ้ ปาดโธ่
เออ คันรวยแล้วขายไปใช้หนี้ใช้แหน่เด้อเขา
ปาดโธ่ บุดา โอ้
ช่องใหม่ติ
ช่องใหม่ครับ
ช่องใด ช่อง 7 ช่อง 5 ช่อง 6 ช่อง 3
ช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินนี่แหละ
โอเค หมายเลขเท่าใด คันอยากเบิ่งนี่ต้องกดหมายเลขใดนี่
กด บ่ได้กดหมายเลขครับ กดเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินเข้าไปเลยครับ
โอ้ เข้าไปเฮ็ดแว่ๆนั่นโลด
ครับ เห็นหน้าผมเฮ็ดแว่ๆอยู่หั่นล่ะ
โอ้ เปิดได้จักชั่วโมงแล้วช่องนี่
เปิดได้ 14 มื้อแล้วครับ
โอ้ 14 มื้อ
ครับ โอ้ คนติดตามพันเด้
ว่า
ครับ
ไม่หลายก็ไหวละตัวนั้น
โอ้ย บอกคักเนาะ <laughs> ว่าหลายกันแต่เด็กเครื่องเจ้าอยู่
เดี๋ยวข่อย โอ้ย ของข่อย 2,000 นึงแม่
เออ 2,000 นี่แหละ เออ เหลืออีกนิดเดียวก็สิฮอดเหลือตัว อีกหลายอยู่
ห่วย
ห่วย
ไอได้ก็เป็นจังซี่
นี่ครับ โอ้ เราเล่นพิณเก่งเด้ครับ ไอ้แซ็กกี้ เออ กดติดตามไปเนี่ย โอ้ยเนาะ
ฮะ
กดติดตามไปเนี่ย
โอ้ย
ข่อยย่างไปตลาด ข่อยย่างไกลผู้ใดคือว่า ขอโทรศัพท์เขามากดติดตามเลยเด้
เอาเตี้ย
เออ บ่ได้ฮอดพันไว้
เอาเองเลยวันถั่ว
แม่น
โอ้ยเนาะ
พี่น้องป้องปาย โทรไปบอกเลยเหรอ กดติดตามให้แหน่
เปิดช่องแล้วเด้ว่าติ
เออ เปิดช่องเลยเด้
เออ เอาเด้อ เขาเฝ้ามา พากันไปเบิ่งเด้อ แพ้เพิ่นเด้
เออ แพ้เพิ่นเด้
เออ
ช่องเพิ่นผู้ติดตามผู้ละหมื่นสองหมื่นแล้วเด้
โอ้ยเนาะ
ช่องลูก
คิดว่าสิเฮ็ดได้โดนปานใดนี่
ฮะ
คิดว่าเฮ็ดได้โดนปานใด
คนโทรศัพท์พังหมดละ
อะ
โทรศัพท์พัง
โทรศัพท์พัง
ครับ
จังสิเซา
จังสิเซาเฮ็ด จังสิหาใหม่
โอ้ โอ้ ก็มีช่องยูทูบแต่ว่า
โอ้ย ก็เฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งซื่อๆนี่ครับ
เหรอ
ครับ มันบ่มีแนวเฮ็ดเด้
เนาะ อันเล่นของเจ้าของนี่
แม่น
เป็นซื่อ
ครับ
เฮ็ดได้ 14 มื้อแล้วว่าติ
แม่นครับ
ไลฟ์สดได้ไปบัดนี้
ไลฟ์ได้มื้อคืนนี่
บ่
ส่วนมากสิบ่ไลฟ์หรอกครับ เฮ็ดคลิปเอา
แม่นแม่น
สิไปหาอาศัยนำช่องผู้อื่นเขาเอาครับ ไลฟ์สดนี่
บ่ อาศัยช่องเขา
อาศัยช่องพ่อใหญ่ทุนเนี่ย
โอ้โอ้
ช่องพ่ออีกกัน ตุ้มตะการใช่เนี่ย
โอ้
ดีแล้วครับ
ว่าซั่นเลย
ครับ เฮ็ดแต่คลิปเอาช่องนี่
โอ้ ดีตัวแล้วเนาะ
ครับ
ใครก็อยู่ซื่อเนาะ
ให้คนอยู่ซื่อ เอาอัน ไปทางไหนคือหัวแต่เห็น
เอาไปบ้าน
โอ้ อยู่บ้านเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
แม่น
นี่ครับ พอ พระเอกสกี
บ่ได้อยู่ได้เซาดอกพี่น้องเอ้ย
ครับ
ปิดวงก็ได้ บ่ได้นอนใช้เงิน
แม่น
บ่ได้นอนใช้เงิน บ่ได้อันนั้นดอก มีแต่ความลำบากเข้าสู่
เอ้า มันก็ทุกคนครับ
โอ้ย อย่าว่าเถาะ เจ้าของคืออยู่อิ่มกินเต็มแท้เนาะ ทางตันขึ้นตันขึ้น
ข่อยมันบ่มีนาเฮ็ด ข่อยเลยมาอยู่นี่ โอ้ย
เหลียวเบิ่งหัวมันบักโม่ล่ะ
เออ เป็นหยังก็ว่าจั่งซั้น
โอ้ย นี่เฮ็ดขุนหลุนอยู่
โอ้ยเนาะ
อ้วนหลาย เหยียบบ่บุ่มบ้านบักต้นโลด
สวัสดีพี่น้องนี่ ลาวว่าหัวข่อยคือลูกชิ้นเอ็น
บักโม่ บักโม่
บ่
เออ
โอ้
โม่ บักโม่เหี้ยแหม ซุมบักโม่เหี้ยเขาโละแหม
เออ
ซุมมาต้มกินกับป่นแหม
เอาซุมเปื่อย
เออ
โอ้โห
สุกปานใดแดง บ่ ยังบ่แดงอยู่
เออ
สุกจนขวนเหี่ยวเล่าเต้ายังบ่แดง
เอ้าจะแม่นบักโม่กับบักโม่คัดตัวนั้น
โอ้ย บ่คัดแล้ว บักโม่เขาโสถิ่มนี่แหล้ว
<laughs> ซุมไป ไปห้วยห้วยเขี้ยว
เออ ปล่อย ห้วยกิน
โอ้ยเนาะ ตึกโป๊ะ
เออ
เออ เอา มื้อคืนคือเห็นมาว่าสิออกไปหาอยู่มื้อคืน
โอ้ย มาเล่นลาวบ่ทุนมื้อคืน
โอ้ ฝนตก
มาแต่มื้อคืนนี่ล่ะ
ครับ นี่พี่น้อง โอ้ เราว่าสิเรียนพิณนำลาวอยู่มักเสียงพิณนี่ครับ
โอ้ย สอนบ่เป็นดอกอีไส้
โอ้ยเนาะ ก็ยังว่านี่แหละ ข่อยมือกลองก็พอละ
มือกลอง
แม่น
กลองก้นกลองไกวนี่
บ่ คนละกลอง
บ่
มือกลอง
กลองแนวใด
มือกลองยาวแหม
โอ้ กลองบ่ยาวตีได้บ่บัดนี้
บ่ครับ
เอ้า ต้องกลองยาวอย่างเดียว
แม่นครับ กลองยาว
โอ้ แสดงว่าคันสิตีกลองสุดต้องไปต่อก้นให้มันยาวซะก่อน
ครับ
ห่วย
ตีออกมานี่เป็นกลองยาว มันนี่ดังบ่คือกันเด้
โอ้ มันดังใดกลองยาว
เบิ่ง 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 เบิ่ง
แล้วมาหน้าเด้อบัดนี้
แน่ แน่ แน่
แน่จังสาบต้น
เอา
โอ้ย โอ้ย
แล้วมันเบิ่ง มันสิเข้ารวมกันครับบัดนี้
เออ วางใด
เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ เบิ่ง เบิ่งแน่
โอ้
เบิ่งแน่ เบิ่ง เบิ่งแน่ล่ะครับ
พยายามเล่น เล่นไป เล่นไปเรื่อยๆ เล่นไปเรื่อยๆ
ครับ
เอาดี
เออ เอาตั้งแต่กลองอันของอันหมอลำซิ่งผู้ใดก็อันนั้นเพิ่นก็ยังเป็นเพลงเนาะ
ของทอมบ่
บ่ หมอลำซิ่งอาจารย์ในวันที่เราล่ะ แบ่ง แบ่ง
โอ้
แบ่งครึ่ง
บ่ ของ
แบ่งครึ่ง วัด วัดครึ่งหนึ่ง วัดครึ่งหนึ่ง กรรมการครึ่งหนึ่งอันแหม
อภินันท์ออกมาร้อง
โอ้ แม่นครับ นี่ โอ้ สุดยอด เราสุดยอดดีครับ พระเอกชากี
ไปไสขาดบ่ได้
แม่น เป็นหยัง
ขาดบ่ได้ มันอยู่ซื่อบ่เป็นแหม คนมันต้องได้บายนั่นนี่
โอ้ เป็นพรสวรรค์ของเรานี่ครับ ไอ้ชากีนี่ พูดว่า
โอ้ย บ่เป็นพรสวรรค์ดอก คิดอยากเล่นคือเจ้าล่ะแต่กี้
โอ้
เห็นเพิ่นเล่นก็เลยเล่นเลย
เออ ตั้งแต่กี้นี่ กลองยาวนี่ บ้านข่อยนี่ ถ้าแม่นเขาเจ้าซ้อมนี่ ขาดบ่ได้เด้ ข่อยต้องไปนั่งเฝ้า กลองยาวนี่
เอ้า ข่อยก็เบิ่ง ข่อยมีวงกลองยาวเนาะ
โอ้
อยู่บ้านก็ยังเขาอยู่นี่แหล้ว
ครับ
ของแต่พี่ชายเป็นคนเฮ็ดอยู่นี่
โอ้ เจ้าที่เป็นผู้ดีดพิณ
ลางงานก็ดีดแหน่ ลางงานก็บ่ดีด มือพิณหลายอยู่หั่น มือพิณสามคนสี่คน
ครับ นี่เราสุดยอดเด้ครับ นี่ลายบั้ง เอาดีดลายบั้งไฟฟังจัก เป็นบุญช่องเนี่ย
ลายบั้งไฟติ
<laughs> ลายบุญเนี่ย บุญบั้งไฟแม่
ลายเชือกบั้งไฟบ่
เออ แล้วลายแห่บุญบั้งไฟเป็น เออ
พยาบาลกับประทุนสิบ่มาซะบ่
เป็นหยัง
ว่าบั้งไฟ
<laughs> บ่ <laughs> ลายแห่บั้งไฟแหม นี่พี่น้อง อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทยอีสานบ้านเฮานะครับ โอ้ ครับ ปาดโธ่
ไปซื้อปลาแล้ว
ครับ
เรื่องนี้ล่ะ
โอ้ โอ้ สุดยอด สุดยอดนะครับ ข้อยก็อยากดีดเป็นด้วย ดีดเป็นเลย
เอาบายดูดูตัว
โอ้ มันก็คนละนั่นแหล้ว
ซื้อตัวละพัน
พันกว่า
เออ พันมาไว้ตัวละ 700-800 ก็มีเด้ เอาพิณโป่งนี่
เออ
บัดนี้นี่บายซุมื้อแล้ว
เขาไปบอกเขาสลับสายได้บ่
เจ้าถนัดซ้าย เจ้าก็สั่งเขาเจ้าเฮ็ดซ้ายให้ก็ได้มันมีคือกัน
โอ้ ครับ
เฮ็ดคือจั่งกีตาร์ซ้ายกีตาร์ขวาล่ะ
เออ
ได้คือกัน แต่บัดนี้นี่คันเจ้ามาเล่นทางซ้ายแม่นบ่
เออ
เจ้าเล่นซ้ายจั่งซี้ เจ้าเอาสายหนึ่งลงมาไว้นี่
โอ้
สายหนึ่งลงมาไว้นี่
ครับ
สายสอง สายสาม อันนี้สายหนึ่งสิอยู่ คันหันมานี่สายหนึ่งสิอยู่เทิงแม่นบ่
เออ
สายสองสิอยู่นี่ บัดนี้เอามาไว้นี่ เอาสายหนึ่งมาแทนสายสอง เอาสายสองไปแทนสายหนึ่ง
โอ้
เจ้าเล่นซ้ายมันก็ได้คือกัน
ได้ เดี๋ยวหาเงินซื้อจักอันอยู่
แต่ว่าอันเขาเจ้าก็เฮ็ดอยู่เดะล่ะ
เฮ็ดอยู่ พิณข้างซ้าย
เฮ็ดคือกัน
เฮ็ดอยู่บ่
เออ เฮ็ดกีตาร์ก็ยังมีเนาะ
โอ้
พิณก็ต้องมีคือกันแหม
เออ ลางอันวงเขาก็สิมีเด้กีตาร์ข้างซ้ายนี่
แม่น
เห็นอยู่
แล้วแต่ผู้ใดถนัด
โอ้
แต่เขาเฮ็ดออกมาทางขวานี่ ส่วนมากคนถนัดขวาแม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ
งานซ้ายนี่เขาจั่งสิเฮ็ดยามมีสั่ง
จั่งสั่งพิเศษ
แม่น สั่งเขาสิเฮ็ดให้ก็ราคาเดียวกันล่ะ แค่จั่งซี้แม่นบ่
เออ
เอาอัน มันก็สิเป็นจั่งซี้นี่ล่ะ นี่ล่ะ นี่ล่ะ นี่ มันก็สิเป็นคือกันกับตัวนี้ล่ะ แต่ว่าหั้นสิอยู่ทางซ้ายซื่อๆ เป็นคือกันล่ะ
ครับ
นั่นล่ะ ลองเอามาบายเบิ่ง บายซุมื้อซุมื้อก็แล้ว
แม่นแม่นแม่น
แต่อันนี้ก็เฮ็ดทางซ้ายคือกันเด้ นี่ก็ได้ นี่สลับสายเอานี่
โอ้ นี่ครับ
ได้คือกัน แล้วบายไปเล่นไปเรื่อยๆบายไปซุมื้อก็ได้ซั่นตั่ว
เราต้องฟังแม่นๆเราต้องฟังเปิดนำ YouTube บัดนี้
แม่นเปิดฟังแหน่เขา
ซุมื้อนี้ YouTube มันมีฮอดสอนฮอดคอร์สฮอดหยังพู้นน่ะ
โอ้ยแม่นตั่วเนาะ มีฮอดโน้ตให้พู้นแหล้ว
ครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อครับ
เอา อาๆ เออ มึงบักหลา
<laughs> ฝากช่องแหน่
มึงฝากแหน่เด้อนะครับพี่น้องเด้อ
<laughs> ฝากเบิ่งอันช่องพระเอกอันผู้น้อยๆ
ฝาก เออ
คูรูกิรีนี่เด้อครับ
มือโคลูจิลีเนี่ย
เออ อัน10นิ้วของผม
เออคือ
ช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินก็ฝากพี่ฝากน้องไว้
เออ
เพียงแค่นี้เด้อครับ
ฝากบักหลาผู้นิ้วมือคือบักกล้วยอีอ่องแหน่เด้อ
โอ้ยเนาะจึกๆเป้ออะ ขอบคุณครับพี่น้อง